ยังไงนะยังไงขอดูอีกทีได้ไหมขอดูอีกทีได้ไหม
ตอนคือในการเดียนที่เขาเดินมามันจะเปิดเพลงแล้วมันจะไม่สนใจเลยก็เต้นอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าผมยังเต้น
อืม เออ โอ้โห
ซึ่งชีวิตจริงเขาเป็นแบบนี้จริงๆ
ต่อไปจะล้มได้
หรอ
อยู่ๆก็เต้นขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผล
แบบนี้เลย
ใช่
โอ้
มีดนตรีในหัวใจครับผม
เป็นคนมีดนตรีในหัวใจนั่นแน่นะฮะโอ้โหอ่ะแล้วเราล่ะเราชอบตัวละครตัวไหนฮะในเรื่องนี้
ครับผม อ๋อของผมผมจะชอบกูดครับ
กรูด
ที่มันเป็นต้นไม้เพราะผมจะช้อบ
เป็นต้นไม
end credit ตอนท้ายของมันทุกภาคเลยครับผมเพราะมันจะมีฉาก
เออ เออจริง
<laughs> ที่กูดเขาเต้นเกือบใน end credit ของเกือบทุกภาค
ถูกป่ะ
หรอแล้วเราจำได้ไหมเขาเต้นแบบไหนฮะ
ก็เลยแบบ
ไหนคุณลองโชว์สัก step สิเดี๋ยวนี้คุณ
อ่ะคุณโชว์สิ
เขาเป็นต้นไม้นะเขาก็จะอยู่แบบอยู่
ไม่ธรรมดา
ครับ
นิ่งๆแล้วเขาจะ
เนี่ยเอ้ย เออ
ของเขาไปเรื่อย
นี่ไม่มี sound ให้เขาหน่อยเหรอ
อุ้ยตายแล้ว
ปอนเป็นเพลงให้เขาหน่อยได้ไหม
เอ๊ เอ๊
<laughs> แบบนี้ป่ะแบบนี้ป่ะแบบนี้ไหมเหมือนไหมเออได้นะได้นะเอาคุณชอบกรูดนะภูวิน
ๆใช่ครับใช่
เนาะแต่มันน่ารักมากแล้วมันก็มีสไตล์มีเสน่ห์ของเขาเนาะ
ใช่ครับ
นะครับแต่วันนี้เนี่ย